สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมแล้วในวันนี้ก็เป็นเรื่องงามในยามดีนะครับผมที่ลุงนั้นจะมาเปิดรับของนะครับผมจากกิจกรรมเนาะมาสนุกให้ไฟลุกกันเถอะนะครับผมเป็นกิจกรรม login 30 กว่าวัน ซึ่งมีเพชรอยู่ในนี้นะครับผมทั้งหมด 5,000 เพชรเนาะแล้วก็มีตัว GS บวกนะครับผมกับการ S บวกมากมาย อีกทั้งยังต้องมากดรับนะครับผมทีละอันเนาะ55 อันกับที่สุ่มตรงนี้ที่คิดว่าน่าจะได้แค่ทองนะครับผมไม่น่าได้ตัวละครหน้าตู้เนาะ ไปกดรับกันเลยไหมล่ะไปกดรับกันเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราได้เอ๊ะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้มันก็จะดูลำบากหรือเปล่า อ๋อไม่นะครับผมมันขึ้นไปครั้งแรกแค่นั้นเอง
ใครได้ตัวละครจากการเปิดอันนี้ไหมน่าจะไม่แต่ถ้าเกิดว่าได้เพชรมาครั้งละ20เพชรทั้งหมด55ครั้ง ได้เพชรมา1,000เลยเหรอกับการแลกกด55ครั้งก็ไม่น่าแย่นะครับผมก็ไม่น่าแย่ก็โอเคก็พอรับได้ก็กดรับมาก็แล้วกันขอบคุณที่แจกมานะครับผมเนาะแต่ถ้าดีนะครับผมมีสุ่ม10ก็น่าจะดีเนาะครั้งละ10เนี่ยครั้งละ10กด5ครั้งก็เสร็จละ ไม่หรอกกล่องสุ่มจี้กล่องสุ่มการ์ดยังกดทีละ10ได้ ทำไมตัวรับจะกดไม่ได้ไม่ได้นะผมเขาไม่ให้แล้วเขาก็ไม่ให้การ์ดอะไรมาเลยนะผมปกติมันจะมีจี้มาด้วยอะอีเวนต์แบบเนี้ยแล้วลุงก็จะลุ้นจี้ในนี้นะครับผมเพราะว่าลุงไม่ค่อยทำอีเวนต์จี้เท่าไหร่เนาะ ใช่จี้ฟรี โอเคน่าจะไม่มีอะไรละคิดว่า ชิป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  ชิป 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 ชิปลุงกดไปกี่ครั้งวะอะไร15ครั้งนะครับผม1ครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15หมด
แล้วสรุปก็คือไม่ได้การเลยนะครับผมเขามาหลอกเราเสียใจลุงโดนหลอกต่อไปอันนี้คือสิ่งที่เขาจะไม่หลอกแล้วนะครับผมนี่คือการล็อกอินวันที่7เดือน7เนาะซึ่งมันก็ผ่านมาแล้วนะครับผม14เดือน7 21เดือน7แล้วก็28เดือน7นะครับผมส่วนอื่นๆก็จะมีน้องอีโวมิสตี้นะครับผมที่แจกวันที่2เนาะทองอีก2ล้านนะครับผมตั๋วสุ่มจี้เครื่องราง แล้วก็ตัวสุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียมไม่ต้องก็ได้รับการ์ดไปครับผมแล้วก็รับทองด้วย แล้วก็รับทองรับเพชรด้วยแล้วก็รับ จี้นะครับผมแล้วก็แพ็กการ์ดแล้วก็รับเพชรนะครับแล้วก็รับเพชรอันสุดท้ายด้วยนะครับผม โอเคลุงได้ครบแล้ว 5,000 เพชร แล้วขอกดรับของทั้งหมดนะครับผม รับของทั้งหมดเสร็จปุ๊บเราก็จะรู้เลยนะครับผมว่าลุงได้เพชรมา465 นะครับผมจากการสุ่มไอ้55 ครั้งเมื่อกี้เนาะทองอีกเท่านี้แล้วก็ลูกอมอะไรอีกเท่านี้นะครับผมแล้วก็หินเพชรอันนี้น่าจะรวมกับ หินเพชรอื่นๆด้วยเพราะว่าหินเพชรที่เปิดในนั้นไม่น่าได้ถึง ขนาดนี้เนาะ แพ็กจี้อู้ ยังมีเยอะเลยเหรอเขาไม่กดรับให้ลุงเหรองั้น งั้นทองเมื่อกี้คือมาจากไหน ทองเมื่อกี้คือมาจากไหนเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่า แพ็คตัวละครสุดฮิต S บวกนะครับผมที่ไม่รู้ว่าอยู่ในนี้กี่ตัวเนาะลุงก็ได้มาเป็น วีราที่ถูกปลุก ซึ่งเป็นตัวละครที่เก่ามากแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดว่าตอนนี้มีความสามารถในการ ดักวาร์ปนะครับผมก็คือราชาในประเทศเนาะน้องเล่นไม่ได้เลยครับผม ถ้าเกิดว่าไม่มีราชาในประเทศอ่ะน้องจะเก่งมาก สุดๆยกเว้นข้ามทางวาร์ปยกเว้นข้ามทางวาร์ปนะครับผมตัวต่อไป ก็จะเป็นเคาน์เตอร์คาซัส ไม่ใช่เคาน์เตอร์ด้วยเขาเฉยๆนะครับผมเขาคาซัสนะนี่ก็เป็นตัวละครแจกฟรีในสมัยเมื่อก่อนนะครับผม จี้ขึ้นมาสุดฮิต S เอ๊ะไม่เห็นใช่ไหมล่ะตาเอแทมโบรีนจักรพรรดิเหรอเป็นแทมโบรีนที่มียกเว้นข้ามทางแล้วก็วาร์ปกับเมืองของเรานะครับผม ก็เป็นอะไรที่ดียูเนาะ ส่วนอื่นๆก็ ไม่มีอะไรนะครับผมมีแค่เป็นอ๋อนี่อีกอันนึง ก็บ้าแหละมันแจกอย่างละ2เนาะแต่ลุงเปิดแค่นั้น ไม่เห็นแล้วสิ ใช่โอ้โหเหมือนเดิม เป็นที่สุดท้ายแน่นอนนะครับผมสำหรับแทมโบรีนจักรพรรดิเนาะอย่าลืมกดรับเพชรด้วยเดี๋ยวมันหมดเวลานะครับผม30วันเนาะเดี๋ยวเราจะไม่ได้เพชรนะครับโอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันแล้วลุงขี้เกียจมาต้องมากดรับเองเนี่ยมันกดรับให้ไม่ได้หรอ ไม่สามารถรับได้ทั้งหมดเนื่องจากจำนวนช่องเก็บไอเทม จำนวนช่องเก็บเลยไม่ได้ตันซะหน่อย เพชรตันแล้วเหรอ เพชรตัน 270,000หรอ ไม่ใช่นะครับผมอันนี้มันตันต่างหากแล้ว โอเคเดี๋ยวลุงค่อยจัดการเคลียร์กันเลยไปดูอีกไอดีนึงของลุงดีกว่านะครับผม เอ๊ะไม่ได้หมุนเอาหมุนหน่อยฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ID เราของลุงเองนะครับผม ID นี้เนาะก็จะ มีโอกาสสุ่มถึง57นะครับผมเพิ่มมา2ก็ไปกดรับกัน
ก็ยังไม่มีดวงอยู่ดีใช่ไหมเชฟเชฟ เชฟ เอ๊ะลุงก็เลือกให้มันอยู่ใกล้ๆกันอุ้ยฉลาดอ่ะใช่เลือกอยู่ใกล้ๆกันแค่นี้เชฟ เชฟ เฮ้ยกดไปอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวมันรวน อีก40ครั้งนับไป40 39 38 37 36 35 34 33 32 31 30 29 28 27 26 25 24 23 22 21 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1บอกแล้วครับ
พอหมดไปที่เรียบร้อยก็คือไม่ได้การ์ดอยู่ดีนะโดนหลอก โดนหลอกนะครับต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับผมแสงเนาะ ตรงนี้อีก แล้วก็ตรงนี้อีกแล้วก็ตรงนี้อีกนะครับผมแล้วก็ กดรับเพชรด้วย เอาละอ่ะรับเพชรครับ รับเพชรครับ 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 รับเพชรครับครบครับผม 5,000 เพชรเนาะแล้วก็ การ์ดครับ จี้ครับ การ์ดครับปกติเขาจะแจก top 10 top 5อ่ะอันนี้เขาไม่แจก top 10 top 5เขาแจกมาแบบเป็นแบบแพ็ค popular และแพ็ค popular มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลย อันเลื่อนไปคำสุดท้ายครับ แล้วก็ เปิดให้หมดอ่ะ จี้ฮอตครับ แต่ ลุ้นคานากี้เต็มละอู้ตาไม่เคลื่อนย้ายหรอ ยกมีบวกยกเว้นข้ามทางนี่ บังคับหนึ่งครั้งยกเว้นข้ามทางตกศัตรูแทมบูรินก็ยกเว้นข้ามทางทำไมมีแต่จี้ยกเว้นข้ามทางครับผม แต่อ้าว เหมือนกันเลย อ้าวคาซัตตัวสุดท้ายเหรอ อ้าว สาวน้อยโซฟี ก็เป็นตัวละครแจกฟรีเหมือนกันนะครับผมอย่าลืมกดรับเพชรด้วยก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรอคอยมาทั้งหมด31 32 33 วันเนาะก็ได้มาแค่นี้นะครับผมแค่นี้ก็สามารถต่ออายุเราได้อีกนานนะครับผม 5,000 เพชรก็สุ่มได้หลายอีเวนต์อยู่เนาะ อย่าลืมกดรับนะครับผมหมดวันที่8ถ้าเกิดว่าวันที่8เราไม่กดรับหายไป 5,000 เพชรนะครับ ระวังไว้ด้วยเพราะว่าลุงหายมาแล้ว3ครั้ง3 เดือนที่ลุงไม่ได้กด เสียดายจัง คราวหลังจะไม่ลืมนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะก็เป็นแค่นั้นขอได้คนโชคดีสำหรับการสุ่มนะครับผมขอให้ได้การ์ดดีๆมาใช้ฟรีๆกันนะครับ จุ๊บๆ